สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับเฮาอีกคือเก่านะทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะแล้วขอกราบสบายดี เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยภาคอีสานบ้านเฮากรุงเทพมหานครหรือต่างประเทศเนาะสาวแตงขอกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีทุกท่านเลยเด้อจ้ะขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยเด้อจ้ะ สาวแตงกะไปรับของที่ เอฟ ซี ฝากมาให้เนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กะสามโมงครึ่งเนาะจนสิค่ำเนาะไปเอาของกะไกลนะพ่อแม่พี่น้องแก้งกอกพุ่นแหละเนาะ อันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลยไปเอาของอย่างเดียว <laughs> สาวแตงก็สิพาไปเปิดเบิ่งกล่องของขวัญเนาะที่เพิ่นส่งมาให้เนาะว่ามีหยังแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องไปไปเบิ่งไปชมกันเลยจ้า นี่ก็สิเป็นกล่องของขวัญที่ เอฟ ซี สาวแตงส่งมาให้เนาะพ่อแม่พี่น้องสาวแตงก็สิไปเปิดไปแกะเบิ่งเนาะไปลุ้นนำกันเนาะว่ามีหยังแหน่เนาะจ้า พ่อแม่พี่น้องนี่ก็สิเป็นกล่อง เอฟ ซี ที่เพิ่นส่งมาให้สาวแตงเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวแตงก็สิพาพี่พาน้องแกะเบิ่งเนาะว่ามันมีมีหยังแหน่เนาะข้างในเนาะ <laughs> จะไปเอากะไก่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแกงกอกผู้ตลาดหลักสามปิดเนาะเบิ่งกันเนาะพ่อแม่พี่น้องว่ามีหยังเนาะ หนังสือพิมพ์ห่ออย่างดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องอันดับแรกเนาะสแตงสิให้เบิ่งเนาะ น้ำผึ้งเดือนห้าเนาะพ่อแม่พี่น้องน้ำผึ้งเดือนห้าเนาะกินมื้อละซ้อนบำรุงร่างกายเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่อยู่เมืองไทยนี่สแตงใส่นวดหน้าได้พ่อแม่พี่น้องหน้าเด้งได้นี่ได้ นี่เนาะ ปูนขมิ้นสั้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง แก้ท้องอืดเนาะ มันเทาอาการแน่นท้องจุกเสียดท้องเนาะเพราะว่าสาวแตงเป็นกระเพาะเนาะ พ่อแม่พี่น้องสองกระป๋องเนาะ แล้วก็ อันนี้สิเป็นฟ้าทะลายโจรเนาะพ่อแม่พี่น้อง แก้ไขแก้ร้อนในกระหายน้ำเนาะอันนี้ฟ้าทะลายโจรเนาะจ้ะ แล้วก็อันนี้สิเป็น ยาอย่างน้อนี่เนาะ นีโอติก้าบามพ่อแม่พี่น้องบรรเทาอาการปวดเนาะเพราะว่าเซาแตงเตตอเมื่อหน้าบ่ทันเซาเนาะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อเพิ่นส่งมาให้เนาะเส้นเซาแตงผลิตเนาะนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นยาอย่างน้อนี่เนาะ อันนี้สิเป็นยาแก้ไอตายอคีพ่อแม่พี่น้องโอ้โหหนังสือพิมพ์ปิวแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยผูกสแตงก็ได้ เป็นกล่องนี่ก็คืออีหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สแตงสิเปิดให้เบิ่งเนาะ สองกล่องบ่ได้พ่อแม่พี่น้องคือกันเนาะนี่ ก็สิเป็นนะนี่พ่อแม่พี่น้อง แมทปิดปากเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นส่งมาให้สองกล่องเลยเนาะโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ สองกล่องเลยวางไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง จ้ะ ยังบ่ทันเบิดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ ถ้าลมแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อร้านสแตงจนเปิดแล้วเนาะ อันนี้ก็ น้ำใสๆนี่สิเป็นน้ำมันมะพร้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทาผิวแตกก็ได้ทาหน้าก็ได้ทาปากก็ได้เนาะสรรพคุณหลายอย่างเนาะอันนี้เนาะเพราะว่าอยู่เมืองไทยสแตงก็ซื้อมาทาเป็นประจำเนาะ ตอนนี้ก็เข้าช่วงหน้าหนาวแล้วเนาะผิวผู้เฒ่าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โลชั่นก็เอาไปอยู่ได้สแตงนะผิวนี่ปากสแตงก็เริ่มแตกแล้วเนาะทาปากก่อนนอนยามมื้อเช้าพ่อแม่พี่น้อง น้ำมะพร้าว สกัดเย็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะพ่อแม่พี่น้อง ใช้จริงหลิ่งอยู่ แล้วก็ต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ทันเบิดเนาะ โอ้ นี่กะ อันนี้ก็สิเป็นฟ้าทลายโจรอีกกระปุกหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ส่งมาซองกระปุกเนาะนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เห็นมาเนาะแดดก็ส่องเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ ยาแก้ไอมะขามป้อมพ่อแม่พี่น้อง แก้แก้ไอเนาะ จะแต่งไอเนาะอันนี้สิ อันนี้รู้สึกสิเป็น ผงกระชายขาวพ่อแม่พี่น้องผงกระชายขาวเนาะ ผงกระชายขาวนี่ช่วยในเรื่องปอดระบบทางเดินหายใจเนาะแล้วก็เหนื่อยง่ายแล้วก็แน่นหน้าอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่น เพิ่นให้ส่งใส่น้ำเนาะหนึ่งช้อนชาใส่น้ำสองมิลลิลิตรเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นซองเนาะ <laughs> จ้ะ อันนี้สิเป็นยาทาน้ำขาวตากระต่ายบินเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นยา ฆ่าเชื้อโรคในลำไส้แก้ปวดท้องแก้ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดเนาะสแตงล้มในท้องก็หลายเนาะนี่ ว่าง่ายๆคือสแตงเป็นโรคกระเพาะเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ส่งมาให้เนาะ อันนี้แก้หลายๆอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยาแก้ท้องเสียพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่จ้ะยาแก้ท้องเสียเนาะนี่เนาะเห็นบ่เนาะ นี่เนาะ โอ้เพิ่นก็ซื้อมาให้เนาะนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิใส่ซองมาจั่งซี้เนาะใส่ซองยามาให้สแตงเนาะ อ่าซื้อมาซองซองอันเลยได้พ่อแม่พี่น้องยาแก้ท้องเสียนี่เนาะโอ้นี่เนาะนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ยาพงถ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องรักษาอาการท้องเสียเนาะแต่อยู่เมืองไทยสแตงก็สิซื้อกินอยู่เนาะยานี่เนาะเอาท้องเสียกินและอาการสิดีขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่แก้ท้องร่วงเนาะมีแต่ยาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็สิสิเป็นเกลือแร่เนาะพ่อแม่พี่น้องเกลือแร่แก้ท้องร่วงท้องเสียอะไรเนาะนี่เนาะสองสี่หกซองพ่อแม่พี่น้องอยู่ในถุงเนาะ <laughs> ยาบำรุงเลือดพ่อแม่พี่น้องอู้อันนี้สแตงติดแล้วเนาะบัดนี้สกอตเทปติดผมสแตงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้โอ้ตะโหเป็นปุ่มเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไอ้สแตงที่ให้เบิ่งยาใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ยาหูแต่ว่าเป็นยาบำรุงเลือดเนาะเพิ่นเขียนใบเซ็ตเนี่ยเนาะเพิ่นซื้อมาสองถุงเนาะพ่อแม่พี่น้องสิเป็นเม็ดจังสีเนาะเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องสองถุงเนาะสองถุงแล้วก็ยาบำรุงเลือดพ่อแม่พี่น้องนี่สิเป็นใบเสร็จของเพิ่นเนาะใบเสร็จเงินค่ะพ่อแม่พี่น้องมันก็สิเขียนไว้ทางนี้เนาะหลังอาหารครั้งละหนึ่งเม็ดวันละสามครั้งเนาะโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้ออ่ะยี่ห้อนี่สิมีขายแต่อยู่เมืองไทยเนาะแล้วก็ยังสุดท้ายท้ายสุดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยธงบักใหญ่แม่นยังเนาะบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือธงใหญ่แท้เนาะเนาะแต่งที่อ่านเบิ่งก็เด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นผงขิงเนาะพ่อแม่พี่น้องผงขิงพ่อแม่พี่น้องเอามาชงน้ำร้อนกินเนาะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อกินแล้วก็เอื้อมเอิกเอิกหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผงบักใหญ่เนาะวัตถุดิบเกรดคุณภาพเนาะพ่อแม่พี่น้องทิ้งผงบักใหญ่เนาะเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะกล่องบักใหญ่เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องก็สิมาขอกราบขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่ส่งยามาให้สแตงเนาะผู้ใหญ่ใจดีจากเมืองไทยเนาะ เอฟ ซี ของสแตงนั่นแหละเนาะขอให้ท่านและครอบครัวอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อเฮ็ดหยังก็ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อเฮ็ดหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตของท่านเด้อคิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเนาะคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกๆประการเด้อจากขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อสาวแตงก็ซึ้งเนาะซึ้งที่เพิ่นส่งมาให้ก็น้ำตาก็จนสิไหลให้แหละพ่อแม่พี่น้องก็ดีใจเนาะพ่อแม่พี่น้องที่มีคนเป็นห่วงเป็นใยเฮาเนาะ กะสาวแตงก็ปลื้มใจแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะเว้ายังบ่ถูกคือกันเนาะก็ดีใจหั้นแหละเนาะที่มี FC เป็นห่วงเป็นใยเฮาเนาะสาวแตงก็ขอขอบบุญขอบคุณจากใจเด้อเนาะจากใจของสาวแตงยาสาวแตงก็อ่านให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเบิดแหละเนาะฮู้รายละเอียดเบิดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวแตงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะมักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติดตามให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์กำลังแรงใจสาวแตงสร้างคลิปใหม่ให้พ่อให้แม่พี่น้องได้เบิ่งต่อๆไปเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สาวแตงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพร่างกายเด้อลมหนาวมาแหละเนาะสาวแตงก็สิขอลาแล้วบัดนี้เนาะสบายดีสวัสดีจ้า